พบกันตอนเช้าค่ะ รู้ลมกันไหมคะเวลานี้ ตื่นมา รู้สึกตัวจากที่นอนมาเนี่ย เรามารู้สึก มีสติกับลมหายใจเนี่ยนะ มันจะพาสติหรือความรู้สึกของเราเข้าไปข้างในนะคะ เข้าไปข้างในเลยนะ จะไปอยู่ส่วนไหนก็แล้วแต่เราก็ตามเข้าไปสังเกตดู เฝ้าสังเกต เฝ้าสำรวจดูนะคะ อันนี้คืองานหรือภารกิจนะคะ ที่ พระพุทธองค์ท่านสอนไว้นะคะ ศาสนาก็คือตรงนี้แหละค่ะ ศาสนาพุทธสอนตรงนี้ค่ะ กฎแห่งกรรมยุติธรรมเสมอ เมื่อเรามีสติอยู่กับลมหายใจเสมอๆเนี่ยเป็นกฎแห่งกุศลกรรมนะคะ ทำให้เราตัดทุกข์ ดับความคิด ดับความฟุ้งซ่าน ดับสังขาร ตัดภพตัดชาติได้แน่นอนนะคะ ไม่ต้องมาเวียนว่ายตายเกิดนะคะ เรานี่นะ ที่อายุปูนนี้นะ มันแค่นิดเดียวนะ จิ๊บจอยมากเลยนะคะ อายุแค่นี้ อายุขันธ์ที่หนึ่งนะ แต่จิตเรานี่มากมายมหาศาลเลย เราเกิดตายเกิดตายมาหลายภพหลายชาตินับกับนับกันไม่ถ้วนเลยนะคะ นี่ค่ะ มันเป็นอย่างนี้จริงๆเลยนะคะ ฉะนั้นเพื่อที่จะให้ตัดภพตัดชาตินะคะ เราก็กลับมาที่ลมหายใจเลยนะ มันจะเป็นกระบวนการของลมหายใจ ซึ่งมันเป็นพลังงานที่พระพุทธองค์ท่านก็รับรองไว้แล้วนะว่า ลมหายใจนี่แหละ ลมหายใจพลังงานลมนี่แหละ ที่จริงลมหายใจมันก็มีคุณสมบัติอยู่แล้วคือเราสูดออกซิเจนเข้าไปใช่ไหม สูดออกซิเจนเข้าไปเนี่ยมันก็จะไปทำให้ธาตุดินน้ำลมไฟเนี่ยทำงานปกติอยู่แล้วทีนี้ พระพุทธองค์ให้เราเอาสติมาแนบกับลมหายใจเข้าไปในร่างกายเนี่ยนะ เพื่อไปรับรู้เวทนาและความรู้สึกตัวนี้จะตัดภพตัดชาติ แต่ถ้าอยู่กับลมหายใจธรรมดาธรรมดานี่มันก็จะอยู่ตามปกติคือไม่ได้ตัดภพตัดชาตินะ ต้องใส่สติเข้าไป ใส่สติเข้าไปมันถึงจะตัดภพตัดชาติได้ นี่นะ มันตรงนี้นิดเดียวนะ ที่จริงเราก็หายใจมาตั้งแต่เราเกิด แม้แต่อยู่ในท้องแม่เนี่ย เราก็หายใจมาถูกไหม หายใจมา หายใจจากสะดือใช่ไหม พอเกิดมานะพ้นท้องแม่มาแล้วก็หายใจด้วยอากาศนะด้วยตัวเอง ทีนี้พอ เราอาศัยลมหายใจเพื่อที่จะให้เจริญเติบโตนะคะ ในขันธ์ที่หนึ่งนะคะ รวมขันธ์อื่นๆด้วย เพื่อการเกิดนะ ลมหายใจนี่เพื่อการเกิด นะ แต่เมื่อเรามาเอาสติอยู่ลมหายใจแนบลมหายใจอยู่เสมอๆเนี่ย มันจะเป็นเพื่อการดับด้วย ดับในที่นี้คือดับความเป็นตัวตน ดับกิเลสตัณหาอุปทานที่เรามีอยู่นี่แหละ เราเกิดมาพร้อมกับ พบกับจิตที่เรายังไม่ได้ฝึกหรือฝึกแล้วแต่ยังไม่หลุดพ้น เพราะว่าเกิดเมื่อไหร่ก็คือการยังไม่หลุดพ้น ยังไม่ตัดเวียนว่ายตายเกิด ยังไม่ตัดภพตัดชาติต้องเกิดมาเพื่อจะ ทำหน้าที่ต่อไปนะคะ นะ รับรู้นะคะ รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณต่อไปนะคะ ฐานทั้งสี่คือ กายเวทนาจิตธรรมก็ทำงานตามปกตินะคะ เมื่อเราเกิดมาก็ใช้ รูปและนามนี้ตามปกติ แต่ไม่ได้มีอะไรรับรองว่าเราจะตัดภพตัดชาติได้ ฉะนั้นสิ่งที่รับรองได้คือสติ เอาสติหรือเอาจิตที่ เป็นผู้ที่ฝึกแล้วเนี่ยเอามาแนบกับลมหายใจเพื่อที่จะขัดเกลา ขัดเกลารูปนี่นะรูป เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณไม่ให้ไปตามกระแสกิเลสนี่แหละ กระแสถ้าน้ำเนี่ยย่อมไหลลงที่ต่ำใช่ไหมคะ กระแสกิเลสก็เหมือนกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็น ขันธ์ห้านี้ก็คือรูปนี้มันซื่อบื้อของมันอยู่ แต่สิ่งที่มันจะทำกระบวนการที่สร้างภพสร้างชาติก็คือ เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณนี่แหละค่ะ นี่แหละมันจะทำให้เราเกิด ไปเกิดไปดับไปตายไปอะไรที่ไหนปฏิสนธิในท้อง ทุคติภูมิหรือสุคติภูมิหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะ มันก็อยู่ที่ ขันธ์ห้านะคะ ในจิตที่ยังไม่ได้ฝึกเป็นเจตสิกขจิตนะคะ คำว่าขันธ์ห้านี่นะ เราทุกคนก็อยู่กับมันนะ ขันธ์ห้าคือรูปเนี่ย รูปคือตัวที่เราเห็นอยู่เนี่ย กายเนี่ยมันจะประกอบด้วยธาตุสี่คือดิน ธาตุดิน ธาตุน้ำ ธาตุลม ธาตุไฟนะคะ สี่ธาตุนี้จะทำงานตามปกติ นะคะ ก็คือประชุมการประกอบกันแล้วก็ลมหายใจที่เข้าออกโดยธรรมชาตินะคะ มันก็จะไปฟอกธาตุฟอกขันธ์ไปทำให้ดินน้ำลมไฟสมดุล แล้วก็อยู่ด้วยกันปกติประสานกัน เชื่อมประสานให้มีความร้อนของธาตุไฟความร้อนความเย็นนะ มีธาตุดินก็คือส่วนที่เป็นกระดูกเนื้อหนังมังสาเป็นพวกเอ็นทั้งหลายนะคะ ธาตุน้ำก็คือสิ่งที่เป็นน้ำเลือด น้ำหนอง น้ำมัน น้ำอะไรก็แล้วแต่น้ำมันข้นน้ำมันเหลวนะคะ และส่วนที่เป็นธาตุลมก็คือ พลังงานนะคะ สั่นสะเทือนเคลื่อนไหวให้ธาตุทั้งสี่เนี่ย มันปรับสมดุลกัน อันนี้นะคะ มันจะอยู่ในขันธ์ที่หนึ่งนะส่วน เวทนา ตัวที่สองขันธ์ที่สองนี่นะสัญญา ขันธ์ที่สามสังขารขันธ์ที่สี่แล้วก็วิญญาณขันธ์ที่ห้าอันนี้เป็นจิตหรือเป็นนามธรรมนะคะ ที่เราจะมาฝึกก็คือฝึกนามธรรมนี่แหละ ไม่ให้มันไปปรุงแต่งตาม กระแสทางโลก เพราะกระแสทางโลกเนี่ยมันจะทำเพื่อให้ได้มีได้เป็นเพื่อให้ได้ ใหญ่ได้โตนะคะเพื่อสนองกิเลสตัณหาอุปทานในขันธ์ห้านี่แหละ นะมันจะมี นะเพื่อให้มีเพื่อให้ได้เพื่อให้เป็นเพื่อให้ได้ยอมรับ นะมันก็จะทำให้เกิดเวียนว่ายตายเกิดอยู่ตรงนี้มันไม่ดับนะคะ ทีนี้ที่เราเอาสติมาแนบกับลมหายใจเนี่ยเพื่อพาให้ลมหายใจเนี่ยเข้าไปทุกส่วนของร่างกายและไปกระตุ้นไปกวน นะใน รูปที่หนึ่งนี่นะ ลมหายใจจะไปกวนอนุสัยกิเลสที่อยู่ในขันธ์ที่หนึ่งหรือรูปเนี่ยให้มัน กระทุ้งขึ้นมาให้มัน ปะทุขึ้นมานะคะ ไปเหมือนไปคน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 น้ำที่มันมีตะกอนอยู่ข้างล่างเนี่ยให้มันขุ่นขึ้นมาแล้วก็ อันนั้นธรรมชาตินะขุ่นขึ้นมาแล้วมันก็จะกลับไปอยู่ก้นแก้วหรือก้นขวดหรือก้นภาชนะเหมือนเดิมใช่ไหม แต่กิเลสของเราเนี่ยเมื่อเอาลมหายใจเข้าไปกวนเนี่ยพอมันกวนกวนกวนเนี่ยมันผุดขึ้นมาเป็นเวทนาและความรู้สึกแล้วมันจะดับออกไปนะมันจะไม่กลับเข้าไป ถ้าจะกลับเข้าไปก็ต่อเมื่อที่เราไปปรุงแต่งมันว่า เกิดในสิ่งที่ความเจ็บปวดแล้วก็โกรธมันไม่ชอบมันเนี่ยมันจะกลับเข้าไปมันจะไปสะสมใหม่ แต่ถ้าความโกรธผุดขึ้นมาความเจ็บปวดความรวดร้าวความร้อนผุดขึ้นมาเราเฉยๆกับมันหรือยิ้มให้มันเฉยๆอุเบกขาเนี่ยนะมันจะดับไปมันจะหายไปเพราะว่ามันเป็นกระบวนการของ จิตทำงานนะคะ ถ้าเกิดอะไรขึ้นมาที่ตัวเบากายเบาสุขสบาย นะคะลื่นไหล อิสระเสรีเราก็ไปปรุงแต่งว่าอยากจะให้มันอยู่กับเราชอบมากชอบมากชอบมากอันนี้มันก็จะสะสมเช่นเดียวกันนะคะเกิดเป็นตัณหาขึ้นมานะเป็นภวะตัณหาชอบภพนั้นนะคะ ถ้าเกิดความไม่ดีกว่าความร้อนอึดอัดขัดเคืองแล้วไม่ชอบแล้วก็ไปปรุงแต่งว่าไม่ชอบอย่างนั้นอย่างอยากให้มันออกไปอันนี้เป็นวิภวะตัณหาเนี่ยเป็นตัณหาอีกนะคะ ทั้งเรื่องดีและเรื่องไม่ดีถ้าเราไปชอบหรือไม่ชอบเนี่ยมันก็เป็นตัณหานะคะ นี่ถ้าอยากสวยอยากรวยอยากหล่อไปปรุงแต่งไปทำหน้าทำตาทำจมูกอะไรให้มันไปดึงหนังดึงอะไรให้มันดีขึ้นมาไม่ยอมรับความจริงอันนี้ก็เป็นกามตัณหาไปนะคะเห็นไหมคะตัณหาทั้งสามอย่างมันก็คู่กันมานะคะคู่กันมาในขันธ์ห้านี่แหละนะคะ ฉะนั้นที่เรามาปฏิบัติอานาปานสตินะคะให้มีสติแนบกับลมหายใจเพื่อจะไปกวนอนุสัยกิเลสที่มันนอนเนื่องอยู่อดีตแล้วเนี่ยค่ะนี่ของอดีตของสัญญาเก่า ให้ปะทุขึ้นมาแล้วดับไป ปะทุขึ้นมาแล้วดับไปส่วน สังขารใหม่เนี่ยเมื่อเราอยู่กับอานาปานสติแล้วมันจะไม่เกิดนะคะ เพราะว่ามันอยู่กับกุศลกรรมนะคะเราก็จะดูแต่ลมหายใจมีสติกับลมหายใจ มันก็จะไม่เกิดสังขารใหม่และสังขารเก่านี้เราจะได้ กำจัดออกไปกำจัดออกไปนะคะเกิดแล้วก็ดับเกิดแล้วก็ดับเกิดแล้วก็ดับอย่างนี้แหละค่ะ มันเป็นกระบวนการที่บางทีไม่ต้องหาเหตุหาผลนะคะ ไม่ต้องหาเหตุหาผลเลยมันจะทำงานของมันเองนะคะลมหายใจเนี่ยจะไปทำงานของมันเอง เรื่องความโกรธเราก็ไม่ต้องไปตัดนะคะลมหายใจจะทำหน้าที่แทนเรา ความโลภความหลงก็ไม่ต้องไปทำอะไรมันลมหายใจจะทำหน้าที่แทนเราอย่างนี้นะคะทำไปเรื่อยๆมีสติกับลมหายใจไปเรื่อยๆเช่นนี้แหละมันจะทำให้เราอิสระจากความทุกข์ นะคะอิสระจากความคิดความคิดปรุงแต่งเนี่ยเกิดจากเวทนาอะไรที่มันเกิดมาแล้วก็จะคิดต่อนะถ้าเกิดสุขเวทนาแล้วก็คิดต่อแล้วชอบอยากให้อยู่กับเรา ถ้าเกิดทุกขเวทนาหรือความรู้สึกไม่ดีนะเราก็เกิดไม่ชอบอยากให้หนีออกไปมันเป็นวิภวตัณหาไป ถ้าสุขเวทนาชอบนะคะไม่ว่าจะเป็นกินกามเกียรติชอบแล้วก็อยากจะให้อยู่กับเราก็เป็นภวตัณหานะคะเป็น ทำให้สิ่งที่สุขสบายอยู่กับเราอย่างเงี้ยเขาเลยเป็นภวตัณหาติดภพติดชาติอีกนะคะ ถ้าสิ่งที่ไม่ดีเกิดขึ้นเวทนาไม่ดีเกิดขึ้นก็ไม่ชอบเรียกภวะวิภวตัณหาก็ไม่ชอบนะคะ เป็นปฏิฆะกับมันอีกนะคะ ถ้าเราอยากรวยมีแค่ไหนก็ไม่พออยากรวยอยากมีรถคันใหม่ อยากมีรูปร่างดีกว่านี้สวยกว่านี้อยากมีเงินเยอะกว่านี้อยากได้งานที่ดีๆกว่านี้อะไรอะไรก็อยากให้ได้มากกว่านี้เป็นกามตัณหาอันนี้ก็เป็น กิเลสอีกชนิดหนึ่งนะคะเห็นไหมคะ นอกนั้นนะคะที่เราปฏิบัติอานาปานสติมันจะตัดความกลัวด้วย คนที่กลัวโน่นกลัวนี่ไม่ว่าจะไปกลัวสิ่งที่มองไม่เห็นนะคะหรือกลัวสิ่งที่มองเห็นก็ดี กลัวอำนาจมืด กลัวเจ็บกลัวป่วยกลัวแก่กลัวตายหรือกลัวทุกข์กลัวไม่มีสตังค์กลัวไม่มีใครยอมรับ พวกนี้เป็นกิเลสหมดเลยเป็นความหลงนะคะ ความกลัวนี่คือความหลงนะ เป็นโมหะนะคะเป็นโมหะ โลภะนี่ความอยากได้อยากมีอยากเป็นนะคะโลภะ นะก็จะอยู่ในจิตในใจของเราถ้าเราไม่อยู่กับอานาปานสติโลภะก็จะเกิดขึ้นตลอดเวลา ถ้าเรากลัวนั่นกลัวนี่กลัวไม่มีเหตุไม่มีผลกลัวสิ่งที่มองไม่เห็นกลัวสิ่งที่มองเห็นอันนี้ก็เป็นความหลงนะคะว่ามันมีอยู่จริงอะไรพวกนี้นะคะ หรือว่าโทสะนี่ มันมีความโกรธอยู่ตลอดเวลาความปฏิฆะขัดเคืองไม่พอใจโกรธคนนั้นโกรธคนนี้เห็นอะไรก็ไม่ดีไปหมดอันนี้ก็เป็นโทสะนะคะมันก็จะทำให้จิตเนี่ยเสวยทุคติภูมิทั้งโลภะโทสะโมหะนะคะทั้ง กามราคะนะพวกนี้นะคะถ้าเราเสวยอยู่ตลอดเวลาเนี่ย ก็จะทำให้อยู่ในทุคติภูมินะไม่อิสระจากทุกข์ ทีนี้เรากลับมาที่อานาปานสติหรือมีสติอยู่กับลมหายใจนะเราจะตัดสิ่งเหล่านี้นะเราจะตัด สิ่งปฏิฆะขัดเคืองทั้งหลาย ตัดโลภะโทสะโมหะออกจากจิตจากใจเราได้นะ แค่มีสติกับลมหายใจตรงนี้แหละนะคะใน ขันธ์ห้าของเรานี่แหละนะคะ ดูแลรูปของเรานะคะ ให้มันกินอยู่พอดีพอดี อย่าไปกินมากนะคะ อย่าไปปล่อยให้มันอด อย่าไปปล่อยให้มันลำบาก ก็ดูให้พอดีพอดีอยู่สายกลางนี่นะคะเนี่ยอันนี้ขันธ์ที่หนึ่งใช่ไหมขันธ์ที่สองคือเวทนาก็คือความรู้สึกที่มันเกิดขึ้นอยู่เสมอเสมอไม่ว่าจะเป็นความรู้สึกเจ็บปวดความรู้สึกสบาย หรืออารมณ์ดีอารมณ์ไม่ดีอะไรทั้งหลายนะเกิดมาแล้วก็อุเบกขาหรือเฉยๆกับมัน นี่แหละเอาลมหายใจนะคะ อยู่กับลมหายใจแล้วอารมณ์ทั้งหลายมันจะไม่เกิดนะ ที่เราทุกๆวันนี้เพราะเป็นธาตุอารมณ์นะ เดี๋ยวอารมณ์นั้นขึ้นมาก็อินกับมัน หรือว่าไปกับมัน เดี๋ยวอารมณ์นี้เกิดขึ้นก็ไปกับมัน เราไม่มีสติอยู่กับลมหายใจเนี่ย มันจะหลงอารมณ์นะคะเขาเรียกว่าหลงอารมณ์หลงเสพอยู่ในอารมณ์ตลอดเวลา นะความคิดก็จะปรุงแต่งไปเรื่อยเลยนะคะโน่นคิดนี่คิดนั่นอยู่นั่นนะจะทำให้ เราเนี่ยไม่อิสระจากทุกข์นะ เพราะว่าทั้งความคิดหรือสมุทัยเนี่ยจะครอบเราอยู่ตลอดเวลานะคะ นี่คือเวทนา สัญญาคือความที่เราจำได้ว่าเราเป็นใคร เราสำคัญยังไง นะคะ เรามีสมบัติพัสถานยังไง ใครเป็นสมบัติของเราลูกเมียลูกผัวหรือครอบครัวเราอยู่ที่ไหน หน้าที่การงานเราอยู่ที่ไหนอย่างนี้นะ อันนี้เป็นสัญญานะคะ สัญญาที่อดีตมันจะมา กวนให้เราทุกข์อยู่ตลอดเวลา เราต้องการให้สิ่งต่างๆอยู่กับเรา นี่ก็เป็น ภาวะ วิภวตัณหาละนะคะ ถ้าไม่อยากให้สิ่งที่เกิดขึ้นเราเนี่ยที่สิ่งทุกๆเนี่ยออกไปเนี่ยก็เป็นวิภวตัณหาเห็นไหมคะ อันนี้เป็นสัญญาเก่านะคะเพราะสัญญาเก่าผุดขึ้นมาเนี่ยมันจะสร้างสังขารนะคะ สร้างความตัณหาทะยานอยากสะสมไปเรื่อยๆปรุงแต่งไปเรื่อยๆว่า อันนี้เกิดขึ้นมาก็ปรุงต่อไปนะคะ นั่งอยู่ตรงนี้นะก็ปรุงต่อไปโน่นไปนี่ปรุงไปต่างๆนานา ปรุงทั้งว่าเรื่องโลภเรื่องโกรธเรื่องหลงอะไรก็แล้วแต่เรื่องปฏิฆะขัดเคือง ปรุงว่าชอบคนนั้นไม่ชอบคนนี้ ปรุงเรื่องอยากได้สิ่งนั้นอยากได้สิ่งนี้ อยากให้ตัวเองอย่างง้นอย่างนี้นี่เขาเรียกว่าความปรุงเป็นสังขารสร้างใหม่เลยนะคะ สร้างใหม่เลย เราเอาสัญญาอดีตขึ้นมานะปรุงแต่งให้เป็นสังขารนะคะ ทีนี้มันเกิดสิ่งเหล่านี้ได้ยังไงเพราะวิญญาณนะวิญญาณในอายตนะทั้งหกเนี่ยที่อยู่ในขันธ์ห้าเรานี่คือหู ตาจมูกลิ้นกายใจนี่นะ มันมีวิญญาณอยู่มันก็ไปรับรู้มา หูได้ยินเสียง บอกว่าชอบหรือไม่ชอบ ตาเห็นรูป บอกว่าชอบหรือไม่ชอบ จมูกได้กลิ่นชอบหรือไม่ชอบ ลิ้นลิ้มรสมาชอบหรือไม่ชอบ แม้แต่สัมผัสทางจิตทางใจนะคะ อะไรที่มาสัมผัสกระทบแล้วบอกชอบหรือไม่ชอบนี่แหละเขาเรียกว่าอายตนะ ภายนอกมากระทบอายตนะภายใน ภายในคือหูตาจมูกลิ้นกายใจอายตนะภายนอกคือรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสเข้ามา พอกระทบเนี่ยจะทำให้เกิดเวทนาพอเกิดเวทนาจะเกิดตัณหานะคะเกิดตัณหาความทะยานอยาก แล้วก็จะทำให้เกิด สิ่งที่ เกิดขึ้นมาเนี่ยเป็นนามเป็นรูปขึ้นมาเลยนะคะ สร้างภพสร้างชาติขึ้นมา พอสร้างภพสร้างชาติก็จะเกิด แก่ นะเจ็บตายขึ้นมานะคะ เกิด เป็นชรามรณะโสกะปริเทวะ ทุกขโทมนัสสุปายาสา ทุกอย่างเลยนะคะ เกิดแก่เจ็บตาย เกิดแก่เจ็บตาย เกิดชอบไม่ชอบ เกิดแก่เจ็บตาย เกิดชอบไม่ชอบอย่างเงี้ย เวียนว่ายตายเกิดอยู่เสมอเสมอนี่แหละค่ะทำให้เราเกิดภพเกิดชาติ ความคิดนี่แหละทำให้เราเกิดภพเกิดชาตินะคะ เกิดจากสัญญาเก่ามานะผุดขึ้นมาแล้วเราไม่อุเบกขาไม่อยู่กับเวทนาไม่อยู่กับลมหายใจ มันจะทำให้เกิดสังขารสร้างสังขารใหม่ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนี่นะคะ ก็จะทำให้เกิดวิญญาณ เกิดนามรูป เกิดสลายตนะ เกิดผัสสะเกิด ภพชาติขึ้นมาเลยนะคะ ก็ทำให้เกิดภพเกิดชาติเกิดความปรุงแต่งเป็นเรื่องเป็นราวขึ้นไม่จบนะคะก็เวียนว่ายตายเกิดอย่างเงี้ย กลับมาที่ลมหายใจมีสติกับลมหายใจเสมอเสมอ แล้วเราจะตัดสิ่งเหล่านี้ได้นะคะ ตัดสิ่งเหล่านี้ได้แน่นอนนะคะ นี่แหละท่านั้นลองทำดูนะคะอานาปานสติ มีสติอยู่กับลมหายใจเสมอเสมอเสมอนี่นะคะ ก็จะทำให้เราตัดภพตัดชาติ ได้เลยนะคะ วันนี้พูดช่วงเช้าหน่อยนะคะแต่ก็สอง นะก็อาจจะ ถูกขักนิดหน่อย ก็ไม่เป็นไรนะคะ พวกเราทำไปเรื่อยๆนะคะ วันนี้ก็อยากจะแชร์ประสบการณ์ตรงนี้ให้เพื่อนๆได้ฝึกนะ ฝึกสติ ฝึกอานาปานสตินะคะ ให้อยู่กับลมหายใจเสมอๆนี่แหละค่ะ แล้วเราจะตัดภพตัดชาติ ได้แน่นอนในชาตินี้นะคะ อานาปานสตินะคะ สติในสติปัฏฐานสี่นะ ตัดภพตัดชาติได้แน่นอนค่ะ ลองทำดูนะคะ